เหนื่อยมากครับผม ไปชื่อมิเรลนะฮะ มิเรล มิราเอล มิราเอล อยู่ที่ลอสแองเจลิสก็ kill the bad guy แล้วก็ secondary object คือ green red R ให้ใช้สีเขียวกับสีแดงเหรอ อ่า แบบแรกครับผมขอหาพาสปอร์ต พาสปอร์ต พาสปอร์ต พาสปอร์ตมึงซ่อนไว้ไหน พาสปอร์ต ก็เส้นทางการเดินของมันนะฮะ มันจะเดินไปทางนู้น มีต้นไม้ที่เราน่าจะเล่นไม่ได้ครับ ถ้าเล่นได้จะเป็นสีขาวดำ มี คืออะไรวะ คืออะไรวะ งับไปก่อน อ๋อ สามารถดึงได้ครับ นี้ป่ะ อ๋อ ลองดูก่อนครับ ผมไม่มั่นใจแค่ตอนดันทำอะไรได้ อืม อ๋อ ผมพอจะเข้าใจแล้ว ขอ restart เกมอย่างด่วนนะ ดูแล้วต้องทำยังไง อันดับแรกครับ เราต้องย้ายมันมาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ดึงไว้แล้วฮะ แล้วก็ ขอรถคันนี้ออกครับ เพื่อเป็นการเก็บพาสปอร์ตนะ พาสปอร์ตของเราครับ เราก็จะเก็บ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะมารอฆ่ามันนะฮะ What What มึงรอดได้ไง มึงรอดได้ไง ช่างแม่ง วันที่สองก็ได้ <coughs> ชีวิตจะมีพรุ่งนี้เสมอนะ มึงนี่ก็อึดซะเหลือเกินนะครับ อ๋อ มันทำอย่างนี้เปล่า ผมอาจจะเข้าใจผิด อย่างนี้เปล่า รอให้มันเดินมาก่อน แล้วก็หนวบครับ เรียบร้อยเลย หนวบทีเดียว เดินมา เดินมาอีก What มึงรอดอีกแล้วนะ มึงเก่งมากเลยครับ ยกย่องเลยฮะ ผมขอเริ่มใหม่เลยทีเดียวเชียว มา มา อืม จะเก่งได้อีกสักกี่วัน รู้นัก ตรงนี้ใช่ไหม กูเห็นแล้ว เดินตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นแน่ๆ เรา collectible ครับ เลยเก็บ เป็นพาสปอร์ตของคนที่เราจะฆ่านะฮะ เราต้องเก็บพาสปอร์ตมาด้วย แล้วส่วนนี้เป็นฟันนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราเก็บฟันมันได้ก็จะเป็นฟันนั่นแหละ ฮึดฮึดฮึด เยี่ยมฮะ มึงเก่งมากครับ มึงหลบกูได้สองวันเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกวันนะ วันนี้ก็คือวันนี้นั่นเองนะฮะ <laughs> ขามึงขาดแน่ ขา ก็ อืม เอาไปดูพี่เนโกชิมีความสุขกับการฆ่าคนอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ <laughs> เกมแม่งสุดยอดวะ อ่ายอมเลยครับเกมนี้ลัตโก้ครับที่เบลเกรด Could you send a sample of the blood เอ่อสามารถส่งตัวอย่างเลือดไปได้ไหม อยากได้ตัวอย่างเลือดเหรอ หมายว่าอยากให้รถตำรวจชนใช่ไหม ผมพอจะเข้าใจละ อืม มีเชือกครับ แล้วก็มี มันคืออะไรครับ ธนูไปทางธนู มันจะเดินทางไหนวะ <coughs> เราดูขอดูเส้นทางมันก่อนนะครับ เราจะเริ่มฆ่ามันวันหลัง รถคันนี้น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาละ ก็มีนี่ อันนี้คืออะไรครับ ไม่รู้อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ถ้ามันหยุดมันน่าจะหยุดอ่านหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองครับ เกมนี้มีอะไรให้เราลองเยอะแยะเลย ตกนิ่ง เนียนมาก หนังสือพิมพ์ตกอยู่กลางถนน ถ้าไม่หยิบอ่านก็แปลกเลยครับ ถ้าไม่หยิบอ่านนี่แปลกมากเลย หนังสือพิมพ์ตกอยู่ตรงหน้า มันต้องอ่านแล้ว อ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็ผมจะลองดูว่ามันจะทำอะไร What the fuck เอ๊ะ อะไรเนี่ย ไม่เป็นห่วงครับ มึงตกเรื่องกลับมา มึงจะมีจะมีหนังสือรออีกอีกเล่ม โอ้ หนังสือนี่นะ ทำไมหนังสือมาตกตรงนี้เนี่ย ไหนไหนไหน อ้าว เอะ เอะ <laughs> มันฉลาดเกินไปหรือว่าเราโง่อะเอ้ย ไม่ใช่ละ ต้องมีวิธีครับ ผมไม่ให้ผม ผมไม่ให้คุณเดินทางนั้นนะ มาตรงนี้เลย ตกใจอยู่ดีมีอะไรเคลื่อนที่ อันนี้คือธนูป่ะ อ่า อ๋อ ผมพอจะเข้าใจแล้วมันต้องรวมกับนี้แล้ว อันนี้ก็มันเป็นหนังยางใช่ไหมก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ ว้า อย่าเพิ่งไปดิ สวย มันไปแล้วฮะ ผมก็ไม่รู้ทำยังไงดี ก็ในเมื่อมันไปแล้วอะนะ เราก็ต้อง โอ้โอ้โอ้ผมพอจะเข้าใจแล้วฮะ โอ้ต้องฆ่ามันในวันที่สอง ว่าอะไรวะ อันดับแรกผมต้องเอาหนังสือพิมพ์มาวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็
What the fuck?
เอาเอาเชือกมาผูกกับอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาผูกกับอันนี้นะฮะ แล้วก็รอให้มันมาดูหนังสือตอนรถตำรวจมา แล้วก็ กระซวกไส้มัน รถตำรวจ โอ้ ประมาณนี้ฮะ แต่เราต้องเอามันไปติดกับรถตำรวจ นั้นเราต้องวางแผนให้ดีกว่านี้ฮะ คือเราต้อง เราต้อง เราต้อง เราต้องเลื่อนอะไรนิดนึงนะ ผมว่าผมไม่พอใจการฆ่าครั้งนี้ ผมต้องฆ่ามันโหดกว่านี้ เนี่ยดับท่านเนโกชิแล้วอื้อก็เอาใหม่นะ มันจะมาหยุดตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้
What the fuck?
แล้วก็ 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 ถ้าทางพี่จะซีเรียสมากเลยนะฮะ ผม ผมไม่ได้ซีเรียสนะ ผมจริงจังกับการฆ่าไอ้เหี้ยนี่ มันก็จะดูหนังสือครับ แล้วทีนี้มันก็จะเดินมา พอเดินมาแล้วรถตำรวจก็จะมา รถตำรวจมา มึงก็จะตาย เฮ้ยเจ๊เเร็วไป ไม่ได้ ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านนะ อย่างงี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลย เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องไว้ตรง นี้นะฮะ แล้วก็ผมต้องลองหลายๆรอบ จนกว่าจะเจอวิธีการฆ่าที่ perfect เขาเรียก perfect crime นะฮะ อ่า รถตำรวจจะผ่านไป รอ อ่า รออย่างใจจดใจจ่อ รออย่างใจจดใจจ่อ มึงไม่รอดแน่ <laughs> มึงไม่รอดแน่ ตำรวจมาแล้ว รถตำรวจมา ตำรวจมา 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 เฮ้ย เฮ้ยเจ้า อู้นิดเดียว แค่นิดเดียว ผมมาละ ผมเล่นต่อนี่แหละ ผมจะรอวันที่สองครับ ผมจะฆ่ามันในวันที่สอง จริงจัง ผมต้องฆ่ามันวันที่สอง มันต้องตาย คิดในกูชีเป็นโคตรโรคจิตเลย <laughs> ต้องห่วงครับ เกมนี้มัน เล่นแบบนี้ก็สนุกดีนะ เออ ใช่ แต่ว่าเล่นแบบนี้ไม่สนุกครับ อันดับแรกก็ต้องเอานี้ไว้ตรงนี้
What the fuck?
แล้วเราก็เอาธนูมารวมกับนี้ใหม่ มันไม่น่าจะใช่ธนูนะ มันอะไรสักอย่าง <coughs> นี่มันจะหยุดดูตรงนี้ พอมันหยุดดูแล้วมันก็จะเดินมาต่อ พอมันมาหยุดดูตรงนี้
What the fuck?
ผมจะพากเสียงมันให้ดิ อ่า นิตยสารฟรีอะ อะไรเนี่ย ทำไมมันมาตกตรงนี้เนี่ย โอ้ หนังสือเล่มนี้ฉันอยากได้มานานแล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลยอะ ทำไมมันต้องมาอยู่ตรงนี้ โอ้ ไม่ได้อยู่ดีวะ ช่างแม่งครับ <laughs> จบแล้ว <laughs> ยอมมาได้ ตำรวจไปก็ไม่รู้ไม่ชี้เลย ตำรวจประเทศไหนเนี่ย ไม่สนใจเลยนะ อ่ะ พาโบล อ่ะ เป็นสุดท้ายก่อนที่เราจะจบการอัดนะ <coughs> อ่า primary objective ก็คือฆ่าแม่งนะ แล้วอันที่สองก็คือ this show is really lacking <coughs> บอกว่าไม่มีค่อยมี special effect นะ เราต้องทำให้มี special effect อะ อย่างเช่นถ้าผมดูจากแมปแล้วน่าจะเป็นให้รถวิ่งกระโดดข้ามรถสามคันนี้แล้วมาชนนี่แล้วก็ล้มใส่หน้ามันนะ ประมาณนี้เลย โอเค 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 ได้เลยครับ แหม พี่ NEKOSHI ดูตื่นเต้นและโรคจิตขึ้นทุกที โอ้ มีคนด้วย ใช้งานคนได้ด้วยเหรอ อ่า ผมไม่รู้ ผมรวมของไว้ก่อนเลยครับ ของนี้มันก็จะดึง มันน่าจะเป็นยังไงวะ อย่างนี้เหรอ อ๋อ งอ นี่คือกดไม่ได้เหรอ เป็นคนนะ แล้วก็ อ่า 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 ขอเล็งก่อนนะ ผมต้องเอามาขวางทางหน้ามันไว้ ผมจะฆ่าในวันที่สองครับ วันแรกผมยังไม่ฆ่าแล้วกัน ให้มันเดินมาทางนี้ฮะ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวรถก็พุ่งมาเหยียบมันนะฮะ เดี๋ยวติดเครื่องไว้รอเลย ติดเครื่องไว้รอแล้ว เอาสิ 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 เอาสิฮะ แล้วก็นำต่อไปผมจะเลื่อนนี้มาตรงนี้นะฮะ ตั้งปิดไว้ นี่พอมันเดินมาใช่ไหมมันจะเดินมาทางนี้ แล้วเราจะนี่ทับมัน แล้วก็รถมาทับมัน แล้วเราก็จะทับมัน แม่งทุกอย่างมันจะอยู่ที่ทับมันหมดเลย มันจะอยู่ที่หน้ามันครับ มันจะไม่ได้ไปไหนเลยอะโอเค รอมึงอยู่ มาเลย เอาคันนี้ก่อนแล้วกัน เช็ดขี้ มึงเดินที่ถูกทางมาก เอ้ย ตัวย มึงตัวยมากอะ ตัวยมาก อันที่สองมาได้ ต่อให้ เอามาขวางหน้าไม่ให้มันเดินเลย มึงจะไม่ได้เดินไปทางนั้นอีก เป็นรอบที่สองครับ เร็วๆ รอข้ามมึงอยู่ <laughs> ดูพี่เนโกชิจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ มันกระตุกกระตุกอ๋อมันเร็วไปฮะ เราเอามา อันว่าขณะที่เรารอใช่ไหมเราจะ พันอะไรเล่นด้วยแล้วกัน เพื่อความสนุกสนานนะก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรให้เราทำ อ้าว เดินมาทางนี้ทำไมเนี่ย เฮ้ย เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว มันเห็นอะไรเปล่าครับ มันเห็น มันเห็นอะไร มันเห็นแล้ว จะร้องไห้จริงๆเลย อีเชี่ยนี่ มึงฆ่ายากฆ่าเย็น มึงจะเก่งอะไรนักหนาเนี่ย อืม แผนการฆ่าที่ดีต้องอย่าให้มันรู้ตัว ผมจะมาวางไอ้ตรง ฮึบ ไม่รู้ตัว แล้วก็ ฮึบ อุ๊ <laughs> มันวิ่งหนีแล้วอ่ะ มันวิ่งหนีเร็วมากอ่ะ แม่งคนสุดท้าย คนที่สิบของเรานี่มันมันฆ่ายากฆ่าเย็นอย่างเงี้ยครับ ก็หมุน โอเค ส่วนอันนี้เราก็จะเอามา เราให้มันเดินผ่านก็จะตรงนี้ฮะ แล้วก็หมุน เอาเกมเดินกลับไปเลย ไม่ได้ว่าอะไร ก็ วันแรกผมไม่สนใจจะฆ่ามันในวันแรก ผมจะฆ่ามันในวันที่สอง เราก็จะมางัดรถรอนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป งัดรถก่อน แล้วก็เอาเชือกมาพันกับอันนี้ มึงเดินทางนั้นเลยเหรอ แม่ ทำไมมันฉลาดอย่างนี้ฮะ ไม่เข้าใจเป็นคนอะไรฉลาดจังเลย อืม แหม มีทักษะ อาจจะ มีทักษะในการหนีอย่างเยี่ยมยอดนะ เยี่ยมยอดกระเทียมดองนะ ใช่เหรอวะ ยอดเยี่ยมสิ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เอ๊ะ มัน มัน มันเกี่ยวกันไหม <laughs> โอเคครับ จบวันแรกแล้ว วันที่สอง ผมขอให้มันเดินเข้ามาทางนี้เถอะ จะได้ฆ่ามันอย่างยิ่งใหญ่โตมโหฬารระทึกนะฮะ ก็ จริงๆแล้วให้มันเดินมาทางนี้แล้วก็รถคันนี้พุ่งมาเหยียบมันก็ได้นี่หว่า ส่วนอันนี้ก็พุ่งมาเพื่อความสวยงามนะฮะ ก็เท่ดีนะ งั้นว่าเดี๋ยวรอมัน เอ้า อ้อมาทำตัวอะไรเนี่ย ไอ้ตัวได้ มันเดินมาทำไมเนี่ย อ่ะปล่อยมันเดินไป อยากเดินไปไหนเดินไป จะเดินอ้อมไปถึงไหนเนี่ย ไม่พอใจใช่ไหมเนี่ย เออ เอา เอาเข้าไป เอา <laughs> เก็ต เอา เอา เดินชน เดินชน เอา เอา Restart ก็ได้ครับนะถ้ามัน ถ้าถ้าถ้าเกิดคุณมันจะขนาดเดเอ่อโอเคลองใหม่ฮะ โอเคแล้วก็สตาร์ทแล้วคันนี้รอผมจะรอให้มันมาชนตรงนี้นะฮะ มาดูจากมุมสูงกันนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเดินมารถคันนี้จะพุ่งไปใส่หน้ามัน แล้วรถคันนี้ก็จะพุ่งสวนมาแล้วนี่ก็จะถล่มลงมาฮะแหมมันคือ special effect ที่ยิ่งใหญ่ คุณคิดได้อย่างไร อ่ะสามวิแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สามแล้วก็คันนี้ แล้วก็ แล้วก็ คือคือคือไม่สนใจหรอว่าแล้วรอบรอบข้างเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่สนใจใช่ไหม อ่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นในอากาศลมเย็นอย่างนี้เนี่ย อากาศลมเย็น อากาศดีมากเลยตอนนี้เป็นว่า ไม่ได้ฮะเมื่อกี้ต้องใส่รถแรงไปก็งี้แหละฮะรถแรงช่วยไม่ได้นะ ดังนั้นเราต้องทำให้รถมันไม่แรงกว่านี้รถรถมันต้องไม่แรงฮะ อ๋อ โอ้ ผมคิดออกแล้วครับผมจะฆ่ามันยังไงดีมึงรีบเดินไปเลยเดี๋ยวเราต้องให้ท่านผู้ชมลุ้นไปด้วยกับเราเราคิดออกแล้วครับ ฉันมึงรีบเดินครับ เร็ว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 กลับไปกลับไป รีบเดินไปเลยครับผมจะ อธิบายก่อนก็ได้ว่าตามหลักฟิสิกส์แล้วปุ้ยหลักฟิสิกส์ด้วยนะผมจะเอารถคันนี้ไง รถคันนี้แล้วก็ มาเลยฮะ ไปแล้วแล้วก็ โอ้ย ผิดแผน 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 วันนี้โชคดีไปนะโชคดีให้คุณรอดตัวนะฮะ พอดีมันโชคดีไปหน่อยนึงนะฮะผมก็เลยมันก็เลยรอดตัวไปได้นะ ไม่ต้องห่วง คราวนี้มันจะไม่โชคดีอย่างเมื่อกี้แล้วผมสัญญา ด้วยเกียรติแห่งลูกเสือ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอีกรอบก็ได้ เดี๋ยวเพิ่งกระตุกดิ เดินเร็วๆ เดินเร็วๆพี่รีบๆจบครับผมจะทำการฆ่าพี่เดี๋ยวนี้แหละ พี่ชาย ไปแล้ว มันไปยังฮะ รีบไปเลยนะไปเลยนะ จะเริ่มจากนี้ครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ <laughs> ตรงนี้ฮะไปเลย ปักปักปัก เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น กรีดทำไมมันไม่ตายวะ แหมอาตีคิวยากคิวเย็นก็เหลือเกินครับเอาไม่ เอาไม่ ไม่ยอม ยอมไม่ได้ เอาล้มไปล้ม มึงมองเลยสิครับ มึงไม่สนใจใช่ไหมไม่สนใจกูเลยใช่ไหม มึงเรียกร้องความสนใจขนาดนี้แล้วมึงยังไม่สนใจไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้ยังมีเอาเอาเอาเดินเดินถอยหลัง มันแหลกครับไม่ใช่อะไรคือพอเล่น speed คูณสี่แล้วรู้สึกว่า frame rate ผมจะ drop นะก็ โอเคเอาใหม่ผมจะฆ่ามันไปตั้งแต่ตรงนี้ผมจะไม่เร่งรถเร็วสูงสุดนะเพราะมันจะทำให้ เลย ไปเลยแล้วไปภูกระดึงเลยทีเดียวเชียว เอาใหม่ อ่า เอาอันนี้ลงไปก่อนเลย ฮึบแล้วก็อันนี้มาตรงเท่านี้ฮะว้า เด็ดจริงๆ ตอนนี้แม่ง แม่งเด็ดจริงๆ headshot ด้วย ดูใหม่อีกรอบครับ ตึบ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  headshot ครับ นอนเลยทีเดียวเชียว ตัวเย็นเลยฮะ โอเค มาต่อกันใหม่คราวหน้าแล้วกันคราวนี้พอแค่สิบด่านนะมาดู มันยังมีอีกกี่ด่านหกสิบด่านชัวร์ๆก็ไม่เป็นไรครับก็ตอนนี้เรามีแค่สิบด่านเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม